ก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนโชคดีนะท่านนายกเนี่ย ถ้าเป็นนายกคนอื่นไปแล้ว ท่านโชคดีมากเกิดวิกฤตปั๊บมีอย่างตัวช่วยเข้ามาเลยมีโควิดอย่างเดียวท่านอ้างในทุกเรื่องนี่ท่านโชคดี แต่เป็นโชคร้ายของประชาชนนะ
เชิญท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับท่านครับจะได้อภิปรายต่อครับนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมขอเถอะนะครับ
เม้งจะว่าไง
กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
ท่านประธานคะ
ไปใหญ่แล้วครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะเป็นผู้นำคนสุดท้ายที่ชื่อประยุทธ์ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย
ผู้อภิปรายถึงรัฐบาลก่อน นะครับขอเปลี่ยน
รัฐบาลคสช.ที่ยึดอำนาจมาไงคะ
ขอท่านเปลี่ยนจากรัฐบาลเถื่อนเป็นรัฐบาลคสช.กันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ให้มันเพราะนะครับ
รัฐบาลคสช.นะคะ
ครับ
ที่ปล้นอำนาจจากนายกหญิงอดีตผู้บังคับบัญชาค่ะ เมื่อเทียบเคียงกับการที่ปปช.ชี้มูลความผิดนะคะของนักการเมืองหญิงท่านหนึ่งในคดีลุกที่ป่าสงวนนะคะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีความผิดใน
มีผู้ประท้วงครับ
ดิฉันนางสาวปรินาไกรคุปต์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐขอประท้วงท่านประธานข้อ9นะคะแล้วก็ผู้อภิปรายด้วย ผู้อภิปรายเนี่ยใช้วาจาเสียดสีไม่สุภาพเลยค่ะ นะคะขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมตักเตือนแล้วก็ ให้เขาหยุดกริยาอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะมันดู
ครับ
ต่ำ
ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง สูงขึ้นอะไรทำนองนี้ นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะ สุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวัน เพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันแหละนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ